สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมก๊อฟ ห้าสิบสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เรามากับรถรุ่น Honda V-Cell นะฮะหรือว่า Honda HR-V นะครับผมที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะก็เป็นรถตลาดยอดนิยมของวัยรุ่นของวัยทำงานนะครับเป็นรถอ่า เอส ยู วี ขนาดเล็กนะครับผมที่นิยมกันมากๆเลยนะครับผมและคันนี้มากับรหัสรุ่น E Limited นั่นก็คือรหัสรุ่นที่เป็นรหัสรองท็อปนะครับผมออปชั่นสิ่งอำนวยความสะดวกระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยเทียบเท่ากับตัว อี แอล เลยนะฮะต่างกันแค่ซันรูฟเท่านั้นเองนะครับผมเพราะว่าในรุ่น E Limited มันไม่มีซันรูฟนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้ารถยนต์คันนี้เนี่ยมันมีความน่าใช้อย่างไรมีออปชั่นอะไรเล่นบ้างแล้วก็สภาพโดยรวมของเจ้าคันนี้เนี่ยสวยงามแค่ไหนติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปชมตัวรถนะฮะเรามาฟังข้อมูลกันก่อนนะผมคันนี้ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด E Limited ปีโมเดล สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลนะฮะราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมตรงนี้ก็อยู่ที่คุณลูกค้าตัดสินใจนะครับเพราะว่ารถ สาม ปีวิ่งมา เก้าหมื่นแปดพัน นะฮะหรือว่า หนึ่งแสน นะครับก็ปีละ สามหมื่น กว่ากิโลเนาะก็เป็นรถใช้งานทั่วไปนะครับผมถ้าจะมองว่าเยอะมันก็เยอะจะมองว่าปกติมันก็ปกตินะครับอันนี้ลูกค้าก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมอ่ะคันนี้นะฮะเมื่อตอนเปิดคลิปผมเรียกเขาว่า Honda V-Cell นะฮะทำไมถึงใช้ชื่อนี้นะครับเพราะว่าในญี่ปุ่นนะครับผมไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ชื่อ เอช อาร์ วี นะไม่ได้ใช้ชื่อเดียวกับไทยนะฮะก็คล้ายๆกับ Honda Jazz นั่นแหละนะที่ใช้ชื่อว่า Honda Fit นะฮะแต่ถ้าเป็นในไทยก็จะเรียก Jazz นะครับผมหรือว่าถ้าเป็น City ก็จะเรียกอีกกันอีกชื่อหนึ่งนะฮะ เอช อาร์ วี นี่ก็เหมือนกันนะครับผมขายในญี่ปุ่นเรียกอีกชื่อขายในไทยเรียกอีกชื่อหนึ่งนะฮะแต่ก็คือคันเดียวกันนั่นเองนะครับคันนี้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมระบบส่งกำลังแบบแปรผัน ซี วี ที นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยยังมีในส่วนของ Paddle Shift มาให้ให้ใช้ได้เล่นกันด้วยนะฮะก็เป็นอัตราการทดนะครับที่เขาปรับขึ้นมาปรับแต่งขึ้นมาจริงๆ ซี วี ที มันไม่ใช่เกียร์นะมันเป็นสายพานนะครับผมอ่าเขาก็จะมีการเซตอัตราการทดอะไรให้มันมีนะฮะเป็นเจ็ดจังหวะนะก็สามารถที่จะ shift พวงมาลัยได้นะฮะมันจะมีแผ่น paddle shift อยู่ข้างหลังเนาะก็ตรงนี้ก็ทำให้รถคันนี้เนี่ยขับสนุกขึ้นนะครับเร้าใจมากขึ้นนะฮะเหมาะกับวัยรุ่นวัยกลางคนวัยทำงานนะฮะมันก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยแหละเพราะว่ามันเป็นรถอเนกประสงค์เป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาชมภายนอกนะครับเพราะว่าคันนี้รถเพิ่งเข้านะผมลืมแจ้งนะรถเพิ่งเข้ามานะครับผมก็จะมีริ้วรอยนะครับสีก็จะไม่ค่อยเรียบร้อยภายในก็ยังสกปรกอยู่นะครับผมคันนี้รถเพิ่งเข้านะเป็นรถสีน้ำเงินนะครับก็แล้วแต่ชอบเลยนะฮะเป็นสีแบบถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบถ้าชอบก็คือชอบนะฮะมันเป็นสีน้ำเงินของ Honda เขาเนาะอ่ะไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์เลนคู่นะฮะเป็นไฟ แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะกระจังหน้าสีเทาพร้อมโครเมียมตกแต่งตรงกลางพร้อมโลโก้ตรงกลางสวยงามนะฮะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีช่องดักลมสีดำเงานะฮะก็จะดูให้อารมณ์สปอร์ตนะครับผมมีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างสองข้างนะฮะแล้วก็กันชนด้านล่างก็ยังตกแต่งทำให้มันเหมือนใส่สเกิร์ตอยู่ตลอดเวลานะครับผมการดีไซน์ก็คือไม่ต้องเอาไปแต่งอะไรเพิ่มรถเนี่ยมันดูสปอร์ตอยู่แล้วนะครับเพราะการออกแบบของเขาเนี่ยทำให้ตัวรถมันดูไฮโซ แฝงอารมณ์สปอร์ตนะครับอ่ะทีนี้ด้านหน้านะครับออปชันก็มีประมาณนี้แหละนะด้านข้างนะครับผมด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กสี two-tone นะฮะเป็นสี two-tone สีดำปัดเงานะครับผมขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะฮะระบบเบรกก็จะเป็นดิสสี่ล้อนะครับผมช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงโช้คอัพ coil spring นะฮะส่วนด้านหลังก็เป็นช่วงล่างคานแข็งนะฮะเป็น Torsion Beam H Sharp นะเพราะว่ารถคันนี้เป็น SUV ใช่ไหมต้องมีการบรรทุกรับน้ำหนักเยอะ Torsion Beam เนี่ยจะเหมาะสมที่สุดนะครับผมอ่ะช่วงล่างก็อยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้นุ่ม แล้วก็ไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินไปนะขับในเมืองสบายๆ ออกนอกเมืองต่างจังหวัดก็สบายหายห่วงนะฮะถ่ายขึ้นมาด้านบนจากล้อนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ติดตั้งมาให้เลยนะครับผมเป็นเซตของเขานะฮะมือจับประตูโครเมียมพร้อมระบบ keyless นะฮะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับผมเพียงแค่คุณพกกุญแจติดตัวไว้และกดปุ่มนะครับรถก็จะล็อกให้ทันทีนะฮะล็อกทั้งสี่บานเลยนะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งาน หรือว่าถ้าต้องการที่จะขึ้นรถแต่ว่าไม่อยากหยิบกุญแจให้มันวุ่นวายนะฮะก็กดมันอีกทีหนึ่งนะครับรถมันก็จะเปิดประตูให้ทั้งสี่บานแล้วก็สามารถที่จะเปิดประตูได้นะครับผมเจ้าของเก่ายังติดตั้งกันศาสตร์มาให้ทั้งสี่บานเป็นกันสาดตรงรุ่นนะฮะอ่าตรงนี้เข้าใจว่าเซลล์ป้ายแดงน่าจะแถมมาให้นะเป็นกันสาดพลาสติกอย่างหนาเลยนะอย่างหนาถ้าซื้อเองเนี่ยตามวรจักรเนี่ยหลักร้อยกว่าบาทนะมันจะบางๆใช่ไหมมันจะดูไม่ค่อยสวยนะอันเนี้ยคืออย่างหนาเลยสีดำทึบเลยนะอ่ะนี่จากศูนย์แหละศูนย์น่าจะแถมให้นะฮะตรงรุ่นนะฮะแล้วก็เสาอากาศด้านบนเนี่ยก็เป็นทรงครีบฉลามนะครับผมก็ทันสมัยนะฮะวัยรุ่นชอบนะทีนี้มาดูด้านท้ายนะครับในส่วนของด้านท้ายนะก็จะติดตั้งสปอยเลอร์มาให้นะครับเป็นสปอยเลอร์ที่เป็นอยู่ในดีไซน์การออกแบบอยู่แล้วนะไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเองนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้มีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้นะครับส่วนไฟท้ายนะครับพิเศษกว่ารุ่นตัวล่างหน่อยนะฮะก็คือมันจะเป็นไฟท้ายแบบ tube นะฮะเป็น tube light นะฮะก็คือจะเป็นอ่าเป็นเส้นนะครับก็จะมีเฉพาะในรุ่น E Limited และ อี แอล เท่านั้นนะฮะถ้าเป็นในรุ่น S และรุ่น E เนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบเป็นเม็ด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 นะครับแต่ถ้าเป็น E Limited นะฮะขึ้นไปเนี่ยจะเป็นไฟแบบเป็นเส้นสวยงามนะเปิดกลางค่ำกลางคืนเนี่ยดูหรูหราไฮโซมากๆผสมกับหลอดไฟเลี้ยวและหลอดไฟหรี่ที่เป็นไม่ใช่ไฟหรี่สิหลอดไฟเลี้ยวนะฮะที่เป็นหลอดไส้นะครับผมการดูแลรักษาก็จะไม่แพงมากนักนะฮะมีกล้องมองหลังติดมาให้จากโรงงานนะครับผมนี่เลยนะฮะกล้องมองหลังซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างที่กันชนเนี่ยการออกแบบก็จะเหมือนกับแต่งมาแล้วนะฮะก็คือจะเป็นการออกแบบที่ไม่ต้องไปใส่สเกิร์ตเพิ่มเติมอะไรก็สวยอยู่แล้วนะปลายท่อเป็นปลายท่อสแตนเลสนะฮะติดตั้งมาให้จากโรงงานแต่ไม่มี parking sensor มาให้คุณลูกค้าต้องไปติดตั้งเอาเองนะครับผมอ่ะในส่วนของริ้วรอยและสีสันของเจ้าคันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของรอยขีดข่วนนะฮะรอยบุบรอยลักยิ้มนะก็จะมีในส่วนประมาณนั้นนะฮะแล้วก็รอยเบียดหนักๆอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นพวก รอยขีดอ่าขีดข่วนประมาณนี้นะฮะเป็นรอยขีดข่วนเป็นรอยบุบนะฮะไม่รู้ว่าโดนอะไรกระแทกมาหรือว่าไปเปิดประตูกระแทกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นประมาณนั้นในแลกเกอร์เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวทางห้างสินว่าเราจัดการเคลียร์สีให้นะครับผมคุณจะมาเห็นอีกทีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยสีสันจะเงาฉ่ำกว่านี้เยอะนะฮะในกล้องนี้อาจจะดูฉ่ำเพราะกล้องมันหลอกนะครับแต่ตอนนี้ที่ผมเห็นเนี่ยสีมันไม่ค่อยฉ่ำนะฮะมันจะออกหนาด้านๆหน่อยนะฮะแล้วก็ริ้วรอยรอยขนแมวรอยขีดข่วนอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวทางให้สิว่าเราจัดการให้นะครับผมในส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์และโครงสร้างกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมห้องเครื่องสะอาดสะอ้านไหมมีคราบน้ำมันเยอะไหมตามไปชมกันเลยครับ เราก็มาอยู่ในส่วนของห้องเครื่องนะฮะห้องเครื่องของเจ้า Honda เอช อาร์ วี คันนี้นะครับผมอ่าห้องเครื่องเปิดขึ้นมาเนี่ยดูจากสภาพแล้วก็จะเป็นสภาพที่แบบสะอาดสะอ้านนะก็จะมีแค่คราบน้ำที่มันกระสาดกระเซ็นเข้ามาในห้องเครื่องแล้วก็คราบขี้โคลนอะไรพวกนี้นะก็คือใช้งานในเมืองไม่ได้ใช้งานในต่างจังหวัดนะฮะไม่มีคราบฝุ่นแดงหรือว่าคราบโคลนหนักๆนะห้องเครื่องเนี่ยสวยนะครับผมโครงสร้างฝากระโปรงแก้มข้างและคานหน้านะสภาพเดิมไม่เคยมีร่องรอยการถอดนะครับสภาพเดิมเลยรอย mark นะฮะเป็นรอย mark ที่ใช้ปากกาแต้มนะปากกาสีสีนะแต้มก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะฮะยังไม่มีการเคลื่อนตำแหน่งนะครับผมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับแรงม้าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นิวตันเมตรเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรเนาะมาพร้อมระบบส่งกำลัง ซี วี ที นะฮะเป็นระบบส่งกำลังแบบแปรผันนะครับตามอัตราการเหยียบคันเร่งของเรานั่นแหละนะครับผมก็จะจะมีการใส่เพิ่มลูกเล่นเข้าไปนะฮะอย่างถ้าเป็นบางค่ายก็ใส่อัตราการทดแค่ห้าจังหวะบางค่ายใส่เจ็ดจังหวะบางค่ายใส่แปดจังหวะอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่เจ้า เอช อาร์ วี เนี่ยให้มาเจ็ดจังหวะนะครับผมก็เอาไว้ shift เกียร์เล่นกันเองนะฮะอ่ะตรงนี้ในส่วนของเครื่องยนต์เนาะก็ประมาณนี้นะฮะโครงสร้างด้านหน้าก็สภาพสวยนะครับสภาพสวยเลยนะฮะไม่เคยมีร่องรอยของการถอดเลยนะด้านข้างด้านข้างอ่าด้านข้างมาดูด้านข้างกันด้านข้างนะครับผม ในส่วนของ บานประตูนะฮะซับในเนี่ยที่เขาเรียกว่ากระดูกงูอะไรกันเนี่ยนะก็จะเห็นเม็ดอาร์คนะฮะรอบบานเลยสวยงามนะครับสภาพสวยนะฮะเป็นสีที่แบบสวยมากมีประกายมุกๆด้วยนะอ่าเวลาจับสัมผัสเนี่ยเม็ดอาร์คก็หน้าหลังก็จะตรงกันนะครับแผ่นเหล็กที่จะทับซ้อนกันอยู่ก็เห็นได้ชัดๆไม่เคยมีร่องรอยของการพ่นสีทับหรือว่าอ่าเอาตัวสีโป๊มาฉาบมาดัดตัวถังให้มันแบบเข้ารูปอะไรอย่างนี้นะสภาพสวยนะฮะซอกประตูก็สภาพสวยนะครับไม่เคยมีร่องรอยของการพ่นสีหรือว่าแกะเลยนะประตูไม่เคยแกะนะครับผมสภาพดีมากคันนี้นะฮะได้ไปไม่ผิดหวังเลยนะครับผมไม่เคยมีร่องรอยของการซ่อมแซมตัวถังหรือว่าซ่อมแซมสีเลยนะสภาพสีที่คุณเห็นภายนอกเนี่ยที่ผมบอกว่ามีริ้วรอยเยอะแล้วก็มีแลกเกอร์ที่มันไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่เนี่ยคือเป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะฮะก็ใช้งานมาสามปีนะมันก็ต้องมีเสื่อมสภาพกันบ้างตากแดดตากฝนตากลมเนาะประมาณนั้นนะอ่าทีนี้ประตูด้านท้ายนะครับวิธีการเปิดเนี่ยเขาจะเหมือนนิสสันจู๊กนะฮะเป็น การซ่อนตัวเปิดเอาไว้ที่เสานะฮะเสาหลังเนี่ยแหละนะครับบางท่านบอกถนัดบางท่านบอกไม่ถนัดอันนี้แล้วแต่นะครับผมก็จะมีรุ่น เอช อาร์ วี มีรุ่น ซี เอช อาร์ แล้วก็มีรุ่น Nissan Juke นั่นแหละที่เขาซ่อนไปตรงนี้นะครับผมประตูด้านท้ายก็เช่นเดียวกันนะฮะก็ดึงยางขอบประตูลงมาก็จะเห็นตัวถังด้านในนะฮะเนี่ยเม็ดอาร์คมันก็จะสวยงามเรียงตัวกันสวยเลยนะตั้งแต่ด้านล่างนะฮะชายบันไดด้านล่างจนลากมาถึงคานหลังคาด้านบนนะครับผมก็คันนี้ก็ไม่เคยมีร่องรอยการชนพลิกคว่ำนะสภาพสวยมากๆนะครับซอกประตูเดิมนะอย่างที่แจ้งไปนะครับซื้อไปไม่ผิดหวังหรอกสคันนี้สภาพสวยจริงๆนะครับผมบานประตูก็ของเดิมจากโรงงานนะทีนี้ด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายเนี่ยอ่าด้านท้ายสามารถจุของได้เยอะนะครับถ้าพื้นที่แค่นี้ไม่เพียงพอก็สามารถที่จะพับเบาะเพิ่มพื้นที่การวางของได้อีกนะมันจะเป็นการพับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับผมคุณสามารถที่จะเอาจักรยานใส่เข้าไปได้นะฮะหรือว่าจะไปตั้งแคมป์อุปกรณ์ตั้งแคมป์มันมีขนาดใหญ่แล้วก็มันเยอะด้วยใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นตัวแคมป์หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ทำอาหารหรือว่าจะเป็นชุดนอนอะไรพวกนี้นะเสื้อผ้าเราอย่างเงี้ยนะก็สามารถที่จะพับเบาะนะฮะพับเรียบไปเลยนะคือพับเรียบเป็นพื้นเดียวกันไปเลยเนี่ยเวลาพับเนี่ยมันก็จะสวยงามมากๆนะฮะเนี่ยมันติดเบาะหน้าอยู่นะคือถ้าพับจริงๆมันก็จะเรียบไปเลยนะครับเนี่ยมันจะเรียบไปอย่างนี้นะครับผมคุณก็สามารถที่จะวางของที่มีขนาดใหญ่หรือว่าเยอะๆได้นะฮะตรงนี้ก็เป็นรถที่มันอเนกประสงค์นะเหมาะกับการใช้งานแบบทั่วไปไม่ว่าคุณจะเป็นวัยไหนนะฮะ เอช อาร์ วี เนี่ยตอบโจทย์มากในการใช้งานใช้ในเมืองก็ดีนะฮะจะนั่งโดยสารกันก็ดีนะฮะหรือว่าจะไว้ขนของก็ดีนะครับหรือว่าถ้าจะซื้อไปแบบเปิดท้ายขายของตามตลาดนัดนะมีพวกราวเสื้อผ้านะมีแบบเสื้อผ้าไว้จำหน่ายในตลาดนัดอะไรเวลาตั้งร้านอย่างเงี้ยนะก็สามารถขนได้นะครับผมขนได้เหมือนกันนะฮะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันยาวมากๆนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งของ Honda เอช อาร์ วี นะครับผมและคันนี้ยังสามารถเลือกเติมน้ำมันได้ตามใจชอบเลยนะฮะเพราะว่ามันรองรับสูงสุดถึง อี แปดสิบห้า คุณสามารถที่จะเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า เบนซินออกเทนเก้าสิบเอ็ด น้ำมัน อี ยี่สิบ และน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะคุณสามารถเลือกเติมได้หลากหลายนะครับแล้วแต่งบประมาณหรือว่าความชื่นชอบของคุณนั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับโครงสร้างและเครื่องยนต์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในว่ามีฟังก์ชันอะไรใช้บ้างมีออปชันอะไรเด่นๆบ้างตามด้านในครับ ทีนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของภายในเจ้า Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด E Limited คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน กิโล ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอ่ะคันนี้ภายในเนี่ยการตกแต่งก่อนนะ การตกแต่งเนี่ย อันนี้แล้วแต่ชอบนะ แต่ส่วนตัวนะ วัสดุดีมากนะฮะ วัสดุดีมาก คอนโซลด้านหน้ามีบุนุ่มมานะครับผม แต่ว่าไม่ใช่หนังนะ คือทำลวดลายให้มันเหมือนหนังตัดเย็บด้วยด้ายมา แต่จริงๆไม่ใช่นะฮะ คือเขาทำเป็นขึ้นรูปขึ้นมาเลยนะครับผม แล้วก็ทำเป็นลวดลายเหมือนเดินตะเข็บอะนะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ด้ายจริงหรอกนะครับ ด้านในก็จะเป็นบุนวมนุ่มๆนะทำให้ผิวสัมผัสมันดูโอเคมากนะครับ แล้วก็มีการเดินขอบช่องแอร์แบบโครเมียมนะฮะในส่วนของ ที่ปัดตรงเนี้ยที่ปรับอุณหภูมิต่างๆ ก็มันดูสวยนะมันดูแบบเออสวยดีนะฮะมันเป็นหน้าจอสัมผัสมันไม่ใช่ปุ่มจริงไงมันเป็นหน้าจอเหมือนแบบเอานิ้วแตะๆก็สามารถปรับได้อะไรเงี้ยมันเป็นแบบกระจกอ่ะเออมันดูสวยดูไฮโซหรูหราดีนะแผงประตูด้านข้างเนี่ยก็จะบุนุ่มมาทั้งบานเลยนะฮะทั้งที่พักแขนทั้งส่วนท่อนบนนะครับผมก็จะเป็นการเดินลวดลายพวกด้ายตะเข็บอะไรพวกเนี้ยเออมันดูสวยดีนะเนี่ยภายใน Honda เอช อาร์ วี ที่เป็นรุ่นท็อปๆหน่อยมันก็จะดูไฮโซประมาณนี้นะครับผมอาทีนี้เรามาฟังในส่วนของออปชันกันบ้างนะฮะเริ่มจากที่ฝั่งคนขับนะครับผมฝั่งคนขับเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็จะมีแบบพื้นฐานทั่วไปก่อนนะครับก็จะเป็นแบบพวงมาลัยหุ้มหนัง สาม ก้านนะฮะมี multifunction มีระบบรับสายโทรศัพท์ มีระบบดูข้อมูลอ่าการขับขี่ของเราเนี่ยมันจะมีหน้าจอขึ้นที่หน้าปัดนะเนาะก็สามารถปรับเลือกได้ว่าจะดูอัตราการสิ้นเปลืองนะฮะหรือว่าระยะทางที่เราใช้ไปหรือนะครับระยะเวลาที่เราสตาร์ทรถจนถึงจุดหมายเนี่ยเราสตาร์ทไปกี่นาทีอะไรพวกนี้นะอัตราการบริโภคน้ำมันพวกนี้คือสามารถดูได้หมดนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าจอสีแบบ ที เอฟ ที นะมันเป็นหน้าจอดิจิตอลธรรมดานะฮะยังไม่ได้เหมือนพวก Civic หรือว่า ซี อาร์ วี อะไรพวกนี้นะฮะไอ้นั่นน่ะจะเป็นหน้าจอสี ที เอฟ ที ซึ่งมันจะแสดงผลได้สวยงามละเอียดนะครับผมแต่อันเนี้ยมันก็เพียงพอต่อการที่จะดูข้อมูลของเราได้แล้วนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของระบบล็อกความเร็วนะฮะคือล็อกความเร็วให้เฉยนะยังไม่ได้แบบแปรผันแบบ Adaptive Cruise นะฮะก็เวลาเราเหยียบเบรกมันก็จะหลุดออกจากระบบ Cruise Control นะฮะยังเป็นแบบเก่าอยู่นะแล้วก็ด้านหลังพวงมาลัยก็จะมีแป้น Paddle Shift ให้ซึ่งทำสีมาเป็นสีดำเงาก็ดูไฮโซหรูหราดีนะครับอ๋อตรงนี้ก็สวยนะพวงมาลัยสวยเป็นสามก้านแล้วก็มีการเดินขอบอะไรพวกนี้เป็นสีดำเป็น no black ก็ดูโอเคไฮโซมากนะฮะผมชอบปุ่มแบบนี้มากกว่านะคือถ้าเป็น Civic เอฟ ซี อ่ะมันจะเป็นปุ่มแบบคริสตัลใช่ไหมใสๆแล้วก็มีแบบอ่าพวกสัญลักษณ์อะไรพวกนี้นะมันดูแบบเหมือนของเล่นเด็กอ่ะอันนี้ส่วนตัวนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบปุ่มอย่างเงี้ยเออมันแบบดูมันเป็นปุ่มไงปุ่มใช้งานจริงๆมันดูมีมูลค่ามันดูไฮโซมันดูมีอ่าแพงมันดูแพงอ่ะเอออย่างงี้ดีกว่านะฮะแต่แบบผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับผมอันนี้ส่วนตัวนะส่วนก้านด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเปิดปิดไฟหน้าไฟหน้ามีระบบออโต้ให้ด้วยนะฮะคุณก็ปรับไปที่ออโต้แล้วเวลามันกลางคืนหรือว่าแสงมันมืดๆอย่างเงี้ยนะไฟหน้าก็จะติดให้อัตโนมัติโดยไม่ต้องมานั่งเปิดนั่งบิดอะไรพวกนี้นะฮะส่วนก้านด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้เช่นกันนะครับคุณก็ไม่ต้องมาคอยกังวลว่าต้องปรับเร็วปรับช้าแค่ไหนว่าฝนตกแรงฝนตกเบาต้องมานั่งปรับก้านตลอดเงี้ยมันก็เสียเวลาใช่ไหมเปิดออโต้ไปเลยนะมันก็จะปัดให้อัตโนมัตินะครับแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะด้านหน้าเท่านั้นที่เป็นออโต้ส่วนด้านหลังยังต้องหมุนเองอยู่นะฮะด้านหลังยังต้องหมุนเองอยู่นะครับผมตรงนี้ก็อ่ามันก็เป็นปกติของรถราคาประมาณนี้อยู่แล้วใช่ไหมอ่าถ้ามีออโต้เนี่ยคือแบบร้องกรี๊ดกร๊าดกันทั้งตลาดเลยนะหน้าหลังออโต้นะฮะอ่ะทีนี้ในส่วนของหน้าปัดนะครับหน้าปัดก็จะดูง่ายๆหน่อยนะฮะมันจะเป็นวงกลมสามวงนะครับวงซ้ายสุดจะเป็นวัดรอบวงตรงกลางเนี่ยเป็นวัดความเร็วนะฮะส่วนด้านขวาสุดเนี่ยวงนี้มันจะเป็นในส่วนของการแสดงข้อมูล Multi Information Display หรือว่าข้อมูลการขับขี่ของเรานะฮะอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือการดูรายละเอียดของตัวรถนะครับว่าบริโภคน้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตร นะฮะระยะทางที่ใช้ไปนะความเร็วที่ใช้ไปล่าสุดอะไรพวกนี้นะมันก็จะดูได้จากไอ้วงกลมข้างขวาตรงนี้นะครับผมหน้าปัดตรงนี้เป็นหน้าปัดเรืองแสงด้วยนะเวลาดับเครื่องมันจะเป็นสีดำๆสวยงามนะพอเรากดสตาร์ทรถเนี่ยมันก็สว่างวูบขึ้นมาก็ดูไฮโซดีนะครับผมทีนี้มาดูตรงกลางกันบ้างนะฮะในส่วนของตรงกลางเนี่ยจะเป็น front เครื่องเล่นหน้าจอสัมผัสขนาดไม่ใหญ่มากแล้วก็ห่วยมากๆอันนี้คือส่วนตัวเลยนะฮะคือตัว front เนี่ยถามว่า ฮอนด้า ทำดีกว่านี้ได้ไหมทำดีได้กว่านี้นะครับผมแต่ว่าเขาเหมือนลด cost ลดค่าใช้จ่ายนะฮะคือตัว front เนี่ยคุณจะดูจากวิดีโอเนี่ยคือมันไม่สวยเลยนะหน้าจอมันกระติดเดียวตรงเนี้ยแล้วก็ front เป็นสีดำแบบเหลี่ยมๆอันนึงมาแปะไว้เฉยๆอ่ะเออแล้วก็เป็นปุ่มสัมผัสแบบว่าเป็นปุ่มกดแบบวิทยุจีนอ่ะเอาตรงนะวิทยุจีนนั่นแหละนะครับผมตรงนี้ก็แอบเสียดายนะทำไมเขาไม่ใส่ที่มันแบบทันสมัยกว่านี้เป็นหน้าจอที่มันเต็มกว่านี้สวยกว่านี้นะฮะเออมันก็แอบเสียดายนิดนึงนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคุณลูกค้าสามารถไปซื้อเปลี่ยนเองได้จะเป็นหน้าจอ Android หรือว่าจะเป็นหน้าจอแบรนด์ดังๆแบรนด์ยุโรปอะไรเงี้ยนะคุณก็สามารถที่จะไปหาซื้อเปลี่ยนได้เพราะมันเป็น front สองดินธรรมดาคุณไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนอะไรเนาะมันก็วุ่นวายแต่เนี้ยมันข้อดีมันก็เลยง่ายนะฮะมันง่ายคือคุณสามารถที่จะซื้อ front ที่เป็นหน้าจอสองดินนะเป็นหน้าจอสัมผัสอ่ะจะเป็น front อะไรก็ได้ที่เป็นสองดินใส่เข้าไปได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมาเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะฮะตรงนี้ก็เป็นข้อดีของแบบนี้นะครับผมแต่ว่าที่ติดรถมาเนี่ยห่วยมากนะห่วยจริงๆนะครับผมถัดลงมาจากเครื่องเล่นนะครับก็จะเป็นในส่วนของที่ปรับอุณหภูมิปรับเครื่องปรับอากาศนะฮะอย่างที่แจ้งไปคือจะเป็นกระจกสีดำๆใช่ไหมเวลาเราไม่สตาร์ทแต่เวลาเรากดสตาร์ทเนี่ยมันก็จะเป็นแสงไฟวูบขึ้นมาฟึ้งคือมันมันแบบไฮโซนะมันไฮโซมากนะครับเดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนอ่ะเนี่ยพอเราเปิดอ่าสวิตช์ขึ้นมาเนี่ยเห็นป่ะช่องแอร์มันก็จะสว่างวูบขึ้นมานะเป็นปุ่มเสมือนจริงนะครับผมแต่ว่าเวลาเราปรับเนี่ยเราก็แค่เอานิ้วแตะๆนะเอานิ้วแตะๆเฉยๆเนี่ยมันก็จะทำงานของมันนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่โอเคมากๆนะเป็นแบบสวยสวยนะอันนี้ส่วนตัวนะฮะถัดลงมาจากแอร์เนี่ยก็จะเป็นฐานเกียร์ฐานเกียร์ก็จะเป็นสีดำ black piano เหมือนกันนะฮะก็จะเป็นสีดำเงาๆนะฮะที่เป็นรอยนิ้วมือง่ายๆนั่นแหละนะหัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นหนังนะครับกับ black piano piano black เออเป็นสีดำเงาสลับกันแล้วก็ไอ้ปุ่มกดตรงนี้ข้างๆก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะก็ดูสวยงามหรูหราดีถุงเกียร์ก็จะเป็นหนังด้วยนะครับผมอ่ะก็จะมีตำแหน่งเกียร์บ่งบอกให้ทางด้านขวานะฮะส่วนของเบรกมือนะครับเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะมีเบรกออโต้โฮให้ด้วยนะครับผมตรงนี้เป็นเทคโนโลยีที่ดีมากๆนะ Honda เอช อาร์ วี ก็ใส่มาให้นะครับผมแต่ที่วางแก้วน้ำนะฮะและจุดปลั๊กไฟเนี่ยน้อยไปหน่อยนะครับผมที่วางแก้วน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงอ่าหลังจากตัวไอ้ปุ่มเบรกมือนะก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งนะฮะมันจะมีสองชั้นด้วยนะครับตรงนี้นี่คุณสามารถวางขวดน้ำได้นะครับขวดน้ำนะสามารถใส่ได้แล้วก็ถ้าเป็นแก้วน้ำที่มันไม่สูงมากอ่ะคุณก็สามารถที่จะเอาด้านอ่าไอ้ด้านข้างเนี่ยเป็นที่รองแก้วนะครับเพื่อยกสูงพื้นสูงขึ้นมานะมันจะได้แบบไม่ลึกเกินไปนะเวลาเราใช้แก้วกาแฟร้อนอะไรเงี้ยมันก็จะได้วางและหยิบได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็เป็นการดีไซน์ออกมาได้สวยงาม ดีนะครับอ่าแต่ว่าอย่างที่บอกจุดปลั๊กไฟมันน้อยมากนะฮะคือด้านบนเนี่ยปลั๊กไฟไม่มีเลยนะไม่มีเลยไม่ว่าจะเป็นในเก๊ะหรือว่าจะเป็นตรงคอนโซลหน้านะครับคือไม่มีเลยนะมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้อ่ามันจะมีด้านล่างตรงนี้ให้แค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นเองเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเออแล้วมันก็อยู่ลำบากลำบนเหลือเกินอยู่ข้างล่างคือฝั่งคนขับคือไม่ต้องเสียปลั๊กไฟอะไรใช่ไหมเอาแค่คนนั่งข้างอย่างเดียวนะมีให้หนึ่งตำแหน่งนะครับผมมีให้แค่นี้จริงๆนะปลั๊กไฟน้อยนะครับปลั๊กไฟน้อยแล้วก็เก๊ะด้านหน้าเนี่ยก็ใส่ของได้ไม่เยอะนะฮะเก๊ะไม่ได้ใหญ่มากใส่แค่คู่มือเอกสารประกงประกันแล้วก็เต็มแล้วนะครับก็ลองตัดสินใจกันดูนะช่องเก็บของมันน้อยนะครับผมแล้วก็แผงประตูก็จะมีที่ใส่ขวดน้ำให้อีกหนึ่งตำแหน่งเนาะไม่สามารถที่จะวางพวกซองเอกสารอะไรได้นะมันไม่เหมือนแบบรถเก๋งนะรถเก๋งมันจะเป็นถาดยาวๆใช่ไหมมันสามารถใส่เอกสารใส่ซองกระดาษ เอ สี่ อะไรพวกนี้ได้นะฮะแต่เนี่ยมันวางได้แค่ขวดน้ำเท่านั้นนะขวดน้ำสิบสองบาทด้วยนะฮะขวดน้ำใหญ่กว่านี้ไม่ได้นะครับถัดด้านบนอ่าด้านบนก็จะมีกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติมาให้นะตรงนี้ดีงามมากนะให้ทั้งเบรกมือออโต้โฮมาให้กระจกมองหลังก็ยังเป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับผมมีไฟส่องสว่างเป็นแบบหลอดไส้นะถ้าเป็นรุ่น อี แอล จะได้เป็น แอล อี ดี นะครับถ้าเป็นรุ่น E มันติดลงไปเนี่ยจะเป็นหลอดไส้สีแสงสีเหลืองนะสี warm light นะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะฮะจะเป็นที่บังแดดมีกระจกส่องแต่งหน้าพร้อมไฟให้ด้วยนะครับผมอ่าเป็นไฟแสงสีเหลืองนะฮะเวลาแต่งหน้าสีอาจจะเพี้ยนนิดนึงนะครับผมหน้าคุณอาจจะลอยนะฮะก็จะประมาณนี้นะประมาณนี้เลยนะครับถุงลมนิรภัยมีให้รอบคันหกตำแหน่งนะครับระบบรักษาความปลอดภัยมีมาให้แบบเต็มสูบเลยนะฮะถุงลมหกตำแหน่งระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะฮะระบบช่วยเบรกอะไรอะ บี เอ ระบบออกตัวทางลาดชันนะฮะมีมาหมดนะครับ วี เอส เอ การลื่นไถล Traction Control มีมาให้นะครับผม Honda เอช อาร์ วี ไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของ ออปชันฟังก์ชันการใช้งานนะครับเดี๋ยวเบาะหลังล่ะไปนั่งให้ดูนะว่ามันนั่งได้สบายแค่ไหนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับตามเลยครับ ทีนี้เรามาอยู่ในส่วนของเบาะด้านหลัง Honda เอช อาร์ วี Model สองพันสิบเจ็ด กันนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยแอบเสียดายนิดนึงคือเอ่อมันไม่สามารถที่จะปรับพนักพิงเอนไปกว่านี้ได้นะมันเหมือนกับเขา fix เอาไว้อะเนี่ยมันปรับได้แค่นี้นะฮะแค่นี้แค่นี้แหละนะคือจริงๆแล้วมันปรับได้ประมาณระดับครึ่งระดับไม่ได้ระดับหนึ่งครึ่งระดับนะครับเพราะว่าความแตกต่างเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะเดี๋ยวผมทำให้ดูเนี่ยเวลาเราพิงมารอบแรกเนี่ยมันจะประมาณนี้เอง สองสาม นิ้วเองเนี่ยสามนิ้วคนเนี่ยประมาณเนี้ยนะความแตกต่างมันประมาณครึ่งระดับมันไม่ได้ระดับหนึ่งนะคือปรับได้น้อยมากนิดเดียวเองเนี่ยแค่นี้เองเออแล้วก็เวลานั่งก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อ่ะไอหัวหมอนนี่ก็ดันคอเหลือเกินนะครับต้องดึงขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะแต่ว่าพื้นที่การวางขาพื้นที่ศีรษะก็ยังมีให้นะฮะหัวเข่าเนี่ยไม่ติดชิดเบาะด้านหน้ามากนะแล้วก็ศีรษะก็ไม่ได้ติดหลังคามากนะครับการนั่งโดยสารก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะฮะแต่ถ้านั่งก็จะดูแบบไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ไม่ค่อยถนัดอ่ะอืม ประมาณนี้แหละนี่เนี่ยคือนั่งสบายสุดก็จะระดับนี้นะครับผมเดินทางไกลๆก็ต้องมีแวะจอดพักเพื่อที่จะยืดเส้นยืดสายกันบ้างไม่สามารถที่จะเดินทางยาวๆได้นะมันเมื่อยนะครับประมาณนี้เลยนะอารมณ์การนั่งนะฮะแล้วก็ด้านหน้าของเบาะคู่หน้าเนี่ยก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะเอาไว้ใส่เอกสารใส่ของจิปาถะนะครับแล้วก็พนักพิงตรงกลางก็จะมีที่พักแขนให้ด้วยนะฮะนี่มีที่พักแขนให้อันสั้นกระปุกลุกนะฮะประมาณนี้ก็ดีที่มันยังมีนะครับเนี่ยเวลานั่งวางแขนสองข้างก็จะอารมณ์นี้เลยนะฮะเออมันก็สบายขึ้นนะครับมีที่พักแขนให้ถ้าไม่มีเนี่ยลำบากลำบนเลยนะมีให้ก็โอเคนะครับผมปลั๊กชาร์จแบตอย่างที่บอกไปแม่งโคตรน้อยเลย เนี่ยไม่มีไม่มีปลั๊กชาร์จแบตมีที่แค่วางขวดน้ำขวดก็ไม่ได้สิบสองบาทเผลอๆยังวางไม่ได้ด้วยซ้ำนะฮะเนี่ยมันวางไม่ได้นะเออมันก็มีแค่แผงประตูด้านข้างเท่านั้นแหละที่วางได้นะฮะตรงกลางเอาไว้วางแก้วน้ำเล็กๆแล้วกันเนาะเนี่ยวางได้ปลั๊กชาร์จแบตไม่มีให้เหมือนเดิมสำหรับด้านหลังนะครับแล้วก็เบาะแถวที่สองเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ไอโซฟิก เอาไว้วางเบาะเด็กนะเป็นเบาะนิรภัยของเด็กอ่ะก็สามารถติดตั้งได้นะครับผมทั้งสองตำแหน่งเลยนะซ้ายขวานะครับอ่ะประมาณนี้แหละฟังก์ชันนะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะลืมบอกนะปรับไฟฟ้าแค่เบาะคนขับอย่างเดียวคนนั่งข้างปรับมือนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวออกไปสรุปกันด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้าคันนี้นะ HONDA HR-V หนึ่งจุดแปด E Limited ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลนะครับผมคันนี้เนี่ยความโดดเด่นของเขาเนี่ยก็คือความอเนกประสงค์ในการใช้งานนะฮะเบาะแถวสองสามารถพับเรียบไปได้นะครับผมไม่มีแบบระดับสูงต่ำเนาะบรรทุกของได้เยอะหรือว่าจะนั่งโดยสารก็ดีนะครับผมไม่ได้แบบนั่งแล้วเมื่อยหรือว่าอึดอัดมากนะฮะพื้นที่การนั่งโดยสารก็มีให้เหลือๆพื้นที่หัวเข่าก็มีพื้นที่ศีรษะก็มีขนาดสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเข้าไปนั่งยังมีพื้นที่ในการขยับแข้งขยับขาเลยนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมขัดใจมากๆก็คือฟอนต์วิทยุเนี่ยมันเป็นฟอนต์จีนนะมันไม่ใช่แบบเป็นฟอนต์มีแบรนด์อะไรอ่ะแล้วว่าการดีไซน์ของตัวฟอนต์วิทยุเนี่ยมันดูแบบขัดขัดกับตัวรถอยู่นะคือตัวรถเนี่ยมันดูไฮโซดูเทคโนโลยีดีนะแต่พอมันเป็นวิทยุแล้วเนี่ยทำไมมันแบบไม่สวยไม่เข้ากับตัวรถเลยอ่ะก็ต้องไปเปลี่ยนเอาเองนะครับผมแล้วก็ปลั๊กชาร์จแบตปลั๊กไฟต่างๆให้มาน้อยมากนะครับน้อยจริงๆอันนี้ต้องขอขอตินิดนึงนะคือบางทีเนี่ยเราติดตั้งกล้องใช่ไหมบางทีเราก็ไม่อยากไปตัดต่อสายอ่ะเราก็แค่อยากจะเสียบอะแดปเตอร์เราก็ใช้กล้องติดหน้ารถได้เลยอย่างเงี้ยคือมันทำไม่ได้ถ้าคุณจะเสียบตรงนั้นเนี่ยคุณก็ชาร์จแบตไม่ได้หรือต้องไปซื้ออะแดปเตอร์ที่หัวมันใหญ่ๆมีช่อง ยู เอส บี ให้แบบ ห้าหก หัวไงนะมันก็เกะกะแบบรำคาญลูกตาใช่ไหมเออตรงเนี้ยก็เป็นข้อด้อยของเขานะครับผมในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยก็มีมาให้ครบนะครบเลยนะฮะครบเลยไม่มีขาดตกบกพร่องเลยถุงลมมีมาให้รอบคันนะระบบช่วงลงช่วงล่างอะไรดีเยี่ยมนะครับผมก็ประมาณนี้ซะสำหรับเจ้า HONDA HR-V ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หรือจะแวะมาทดลองขับมาชมคันจริงมาลองสัมผัสคันจริงได้ที่โชว์รูมห้าสิงห์วัฒถนนราชพฤกษ์นะครับและคันนี้รถเพิ่งเข้านะก็จะมีริ้วรอยกันบ้างตัวเบาะก็จะมีรอยถลอกรอยขีดข่วนรอยยับของหนังนะภายนอกก็จะมีรอยขนแมวรอยเบียดรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยนะอย่าห้าสิบว่าเราจัดการให้หมดเคลียร์นิ่งให้ใหม่นะครับผมมาเจออีกทีสวยงามมากกว่านี้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ